เงินอยู่บ่เออนี่เด็กกำลังเปิดของขวัญ
คือบ่นั่งอยู่หม้องนี้
อ่ะกำลังเปิดของขวัญ
So อ่ะเปิด
เปิดพนันกลางอ่ะหูข่อยนะ
ฉีกออกเลย ตอนนี้ของหลาน
มันเป็น บรรจงขนาด
บอกไว้ก่อนว่าความสำเร็จของคน
ไม่ยัง
ซื้อของ travel ให้
ไม่ยังอันนี้
เอาเนี่ย
electric toothbrush
นี่
ไม่ยัง
นี่แบบว่านะ
electric brush
toothbrush
น้ำล้างปาก
อันนั้น ของไปอันนั้น
ไปท่องเที่ยว
ไปเมืองไทย อันนั้นตอนนั้นคือ mask eye mask
นี่ว่ะ
ใส่ของ plane
ไม่ยังสันอันนี้
อันนั้น bandage
โอ้มีแบนเด็ด
มัน มี timer จังได
first aid kit อะนะเอาไปเมืองไทยนำ
เอาไปนำ first aid อย่าไป
ของบัดนี้คือ
มีดบาดมือ
ของบัดนี้คือเอาไปเมืองไทยได้นะ
ว่ามันได้แนวบาดอันมันสิบาดมือ เป็น electric
กดเบิ่ง
นาที
ข้างหน้าอ่ะ2 นาที
นี่ปะ work แล้วปะ
เออ
มัน
Merry Christmas บ่นี้ Thank you so much ของขวัญคริสต์มาสจากลูกสาว เป็นอย่างน้อวันนี้ เสียงในฟิล์มเด้อค่ะ ลาวอีสาน โอ้ยบ่เห็นหง ตึงเต้ว เป็นอย่างเนาะ
เอาเห็นแบบง่ายๆดึงมันง่าย
เป็นอย่างเนาะบัดนี้ First aid
ไม่ใส่แมสนะจ๊ะ
เออ
คือกันนั่นแหละอันเดียวกันแหละ
คือกันนั่นแหละ
ใส่หน้ากากเนาะ
เออ อีกเลยนะ มาห่อดีแท้ กว่าจะได้เบิ่ง เบิ่งนะ หลายขันว่าสันตุ ใจห่อน
โอ้ปั่นเล็กน้อยได้ขนมเนาะ
ใจห่อนหลายขั้นตอนอันเดียวกันนั่นแหละ
คือกันนั่นแหละ
แบบเดียวกัน หมอฟันเขาก็ให้แปรงสีฟัน โอ้เป็นยังนี่ ลิปสติกว่ะ
โอ้สีขาวสีดำ
แอดวิว
แอดวิวยาแก้ปวด
เอาไปให้เบิดนั่นนั่นไปเมืองไทยนะอันนั้นก็มาส
เออเอียบปากเอ้ยแมส
อันนี้เอาล้างหน้าตัวนี้นะ
เออตัวนี้ล่ะ
มันเป็นไวท์ล้างหน้า
เออ thank you so much
เดี๋ยวเอา ไปแล้วก็ไปเป็นหลอดเสียกันแล้วมันบ่
ของฟิลิป
เออ
สีงาม หมอฟัน หมอฟันก็ให้แปรงสีฟัน <laughs> เป็นของขวัญ Merry Christmas จากลูกสาว
อันนี้คือของขวัญแบบบ่เปลืองเงิน
บ่เปลือง
อืม
ต้องใส่ให้มันเบิด
เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยต้องพกพวกนี้กลับ <laughs> อ่ะฮันเตอร์ก็ได้
บ่เอาให้เขาเบิ่งมันมีหยัง
เอานี่ห้องประตูรับเงินนี่
โอ
เปิด้เบิ่งดู
น้ำหอมวะ
เปิดเบิ่งดูของเจ้า
ซื้อให้ตัวเอง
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 ไม่ยังสั่นอันนี้ตึก อันนี้เขาก็เปิดคือกัน
มันเป็นแซก
เอออันนี้ชิเชโด
เออ
เป็นแซก
โอ้จะมักนะหลุนนี้
โอ้อันนี้ ชิเชโด
ตัวนี้แพงเหมือนมันนี่
ฮะ
ชิน ชินพอบ่
จอห์นพอ
ชิเชโดชิเชโด
เราอ่านจอห์นพอโกเต ภาษาฝรั่ง
เครื่องสำอาง cosmetic ตัวนี้ เอาน้ำหอม มียังไงหลายอย่างอยู่น้ำหอมนี่เลย
อิหยัง
น้ำหอมน้ำหอม
มีน้ำหอมอีก
นั่นเด็เป็นถุงนะ เอามาโชว์ด้วยอันนั้นนะคุณนะถุงน้ำหอมคุณนะ
นี่วะ
เอาหูจักถุงน้ำหอมค่ะเด็กถุงน้ำหอม อันนี้ก็ยังไงอันก็ชิเชโด น้ำหอม
หลายชนิดนะ
น้ำหอมน้ำหอม
ไปเบิดมันบ่
ใส่เบิด น้ำหอม
ผู้จะไปขึ้นยนต์ได้วันนี้นะ
บ่ได้ โอ้ของขวัญปีนี้หลายเว้ย คุณนะยังมีอีก
อันนี้ไง
อย่างอันนี้ก็ชิเชโดอีก
ชิเชโดอีก
โอ้ หลายแท้ สาธุคุณนะ โอ้กัปตันบัตร ยังไง ค่าแรง สาธุ น้องบีเอาไปใส่
ได้มาใหม่ด้วย
น้องบีว่าบ่มักใส่ชิเชโด เครื่องสำอางชิเชโด
ตัวนี้ใครมักเยอะจะเอาให้ใครนะ
โดบิงโกแม่นบ่มันนิ่มดีแม่นบ่
เออ ตัวนี้ใครมักเออ
โอเค Merry Christmas เอ้าของอีแม่ให้ขวัญถุง อีพ่อบ่เอาอะขวัญถุง เงินขวัญถุง
มันตรงนี้ยัง
นี่เด้เงินขวัญถุงเออ
โอ้
รวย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  รวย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  เอาจักใบ
เอามาถือเลย
เอา
Thank you.
อ่ะให้สองใบ ให้ตัวเอาไว้สามใบ
อ่ะเอากลับไป
เอาไปโลดนะ
บ้าบ่เอามีแล้ว เดี๋ยวข่อยสิเอามาให้อีก2,000นั่น
เข้าใจแต่ว่านี่เป็นขวัญถุงนะ เป็นเงินขวัญถุงเงิน
เอาเดี๋ยวข่อยก็สิเอามาแลกคืนเจ้าละ
อย่าไปพับเนี่ยเอาใส่
บ่รับบ่พับว่ะ
เงินลักกี้
ก็สิเอาใส่อีหยังไว้ซั่น
กระเป๋าจะเป็นแบบใดซะพับวะ
กระเป๋าพับ
เอาแล้ว Merry Christmas.